สวัสดีครับ พบกับ Siam Solar Cell Education เราจะมาเรียนรู้การสร้างไซต์โดยวิธีการ Export จาก SolarEdge Designer สำหรับโครงการที่ท่านเคยออกแบบใน SolarEdge Designer ท่านไม่ต้องสร้างไซต์เพิ่มนะครับ เพียงแค่ท่านกด Export ทุกอย่างจะถูกส่งข้อมูลไปยัง SolarEdge Monitoring ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่การใส่ Site Location นะครับ Project Info รวมไปถึง Site Modeling PV Module Placement นะครับ คือแผงที่ท่านวางไว้บนหลังคา หรือโครงการของท่านทั้งหมด และ Electrical Design นะครับ คือจำนวน Inverter การจัดสตริงในไซต์ของท่าน ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องของสตริงอีกครั้ง หากหน้างานมีการติดตั้งถูกต้องตามที่ได้ออกแบบไว้ ท่านก็สามารถที่จะ Export ได้เลย เมื่อข้อมูลใน Designer ถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้ท่านคลิกนะครับ ปุ่ม Export ตรงนี้นะครับ จากนั้นตั้งชื่อ Site Monitoring ของท่าน ต้องเป็นชื่อที่แตกต่างและไม่ซ้ำกับใครนะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างบอกว่า Successful แล้วนะครับ และให้ท่านเข้าไปในหน้า SolarEdge Monitoring นะครับ ไซต์ก็จะโผล่อยู่ใน Site List เมื่อท่านคลิกเข้าไปในไซต์ของท่าน ข้อมูลทุกอย่างที่เราถูกดีไซน์ไว้ตั้งแต่แรกจะถูก Export เข้ามาอยู่ใน SolarEdge Monitoring นะครับ ให้ท่านไปที่หัวข้อ Admin Physical Layout Open Layout Editor ท่านก็จะเจอกับ Layout นะครับที่ท่านเคยสร้างไว้ใน SolarEdge Designer ทำให้ท่านประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่ง Layout นี้นะครับ จะรวมถึงการจัดสตริงให้เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงโมเดล 3 มิติ ก็จะถูกส่งมาทั้งหมด การจัดเรียงแผง ขั้นตอนที่เหลือ ก็เหลือเพียงแต่ สแกนตัว QR code ของ Power Optimizer เข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว Serial Number ของ Inverter เข้าไปนะครับ ให้ถูกตำแหน่ง สำหรับบางท่านที่สะดวกในการพิมพ์ Serial Number หรือการลากตัว Serial Number เข้าไปในแผงนะครับ ท่านต้องทำการ Commissioning ที่ไซต์ก่อนนะครับ และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้กับ Inverter นะครับ เมื่อท่านเพิ่มตัว Serial Number Inverter เข้าไปนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีรายการของ Inverter และ Serial Number ของ Power Optimizer ขึ้นมานะครับ ในตอนถัดไปเราจะมาเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันในการสแกน QR Code ของตัว Power Optimizer เข้าไปในระบบนะครับ ซึ่งจะสะดวกและใช้เวลาในการทำงานที่รวดเร็วกว่า ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของสยามโซลาร์เซลล์ สวัสดีครับ